อีเวนต์นี้ไม่ยากนะ ไม่หัวร้อนไม่เครียด วันนี้เราจะเป็นคนเคร่งขรึมนะ ไม่ตลก
เป็นคนที่
ไม่ขำ
ใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นดุจสายน้ำ ผิวไหว ดังต้นไผ่
ทำไมเป็นต้นไผ่วะ
ไม่เคยได้ยินเพลงมู่หลานเหรอ เอ็นลูลมให้เหมือนดังต้นไผ่ นั่นแหละ วันนี้พี่จะเป็นคนใจเย็น เดลจะเป็นเจ๊ปลาทองที่เงียบขรึม แล้วก็ดูน่านับถือในวันนี้ พร้อมกับพี่แสงผู้เงียบขรึมและน่านับถือเช่นเดียวกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่หัวร้อนไม่เครียด เดลได้ไปเล่นดันกิจกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็เล่นแค่วันสุดท้ายนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะทราบผลแล้วก็นะ เห็นไหมว่ายังไม่ได้เก็บคะแนน เพราะว่าไปลงวันสุดท้ายนะ เอาแบบยากสุดเลย ก็ถึงมากุเกงคินะคะ เลือดละครึ่งหนึ่ง แล้วก็หมดเวลา ไม่โกรธไม่หัวร้อนนะ ตอนนี้เราปลงชีวิตแล้ว เราคิดว่าเราจะเล่นแบบตั้งอกตั้งใจเครียดมาก ถึงขนาดที่กำลังจะไปตีบอสสายฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังจะไปตีบอสสายฟ้าเพื่อจะอัพฟิชวลใช่ ไม่ได้ทำตัวมีพิรุธอะไรเลย มันมีพิรุธหรือเปล่ากับการที่เรามาตีฟิชนะ ไม่หรอกมั้งแกใช่ไหมใครๆเขาก็ตีฟิชวลแบบอัพฟิชวลเขาอัพกันอยู่แล้วปะเนาะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่โกรธไม่เครียด เล่นเก่งมาก วันนี้เราจะไม่คุยกับใคร ไม่ต้องมาชวนเราคุย ไม่หัวร้อนไม่เครียด รีบๆเคลียร์ชั้นแรกๆซะ จะได้ไปใช้เวลากับชั้นสุดท้ายนะ เดลคาดว่านะทุกคนว่าเดลไม่น่าผ่านชั้นสุดท้ายแบบเต็มเว้ย
Oh no!
คิดว่าก็ไปลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติดมากุ คือมันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนั้นอะเหมือนพี่แสงเลย คือเข้าใจเลยว่าแบบความไม่เหลืออะไรเลยมันคืออะไร ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ มันไม่มีวิธีการเลือกให้ยากสุดไปเลยทีเดียวด้วยไง เรามานั่งกดทีละอัน
เอ๊ะผู้ไม่อ่านแล้วทั้งนั้นกดไปอย่างเดียว
<laughs> เขาอยากให้อ่านนะก็เลยให้กดทีละอันยังไงนะ
เจออะไรนะ ตัวแรกเจอวิแชปใช่ไหม
เจอโอวีแชป
ใช่ใช่ใช่
อะไรก็ได้มั้งช่างมันเถอะ
เวทกับลีอ่านป่าร่ำร้อง
ฟ้าไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่หัวร้อน
ไม่ยาก
ไม่เครียด ไม่ยาก
จริงจังสุดๆแล้วนะนะ
ไม่หัวร้อน ไม่เครียด ไม่ยาก
อ่า
ไม่มือสั่นด้วย
พยายาม
ไม่เลย
พยายามทำตัวให้ตื่นอยู่
ทำตัวให้ปกติที่สุด ไม่หัวร้อน ไม่เครียด
ใครดูมานานอยู่มานานก็จะเข้าใจเนาะว่าเจเจตอนตั้งใจเล่นนี่จะเคร่งขรึม
เป็นคนตั้งใจมาก มาโดยตลอด
แล้วทำไมต้องหน้าแดง
คือ
ใช้หน้าแกใช้แว่นเรืองแสงแกดูเป็นโคนัน
จนเครียดกินอาหารเริ่ม
ไม่เครียด ไม่หัวร้อนเนาะทุกคนเนาะไม่เครียดไม่หัวร้อน ไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับอาหารมาเยอะจัง
ไม่ได้ทำตัวมีพิรุธ อ๋อเกือบไป
ไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่หัวร้อน
ไม่ยาก
ไม่เครียด
แกฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าฉันนี่ปั๊บชาย
ความคิดดีงั้นเราก็
ของ artifact ไม่น่าเปลี่ยน
เช็คสแตทและ ธนูสติงเลส
บอกแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ <laughs> ถ้าไม่ตายอ่ะถ้าตายไม่พร้อมกันจะเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้ใช่ไหมแกคิดว่าไง
มันจะลุก
อ๋อ
แทม
สิ่งนั้นสินะ
ขึ้นมา มันจะลุกขึ้นมายังไงล่ะ
<laughs> แกหมายถึงสิ่งนั้นสินะ
โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
เดินติดเสาเมื่อกี้เดียวเดินติดเสาตัวเองเห็นไหมทุกคน
เดี๋ยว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 
ไม่ยาก
อยู่ในวงเบนเด็ดนะแต่มันเบิร์ดแรงกว่า
เห็นไหมแกไม่ยากไม่เครียด
ไม่ยากไม่หัวร้อนไม่เครียด
ทุกคนดูหน้าตัวละครดีเจดิ อ๋อ ไม่ทัน ดูหน้าตัวละครอีเจดิ
ไม่เครียด
ว่า ว่า ไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่เครียดโอ้ปั๊บคาสุหา
อ่ะ
เนาะ
ด้วย
สบายสบาย บอกว่าจะตายแล้วไม่ทำอะไร
ไม่นะ
เนี่ย ไอ้แกที่บอกแล้ววันนี้ง่ายกว่าวันนี้ง่ายกว่าวันแรก
วันนี้อย่างง่ายเลย
สุดยอด
เทๆ
ทำไมอัน่นี้อันนี้ง่ายกว่าอันนู้นจัง
มันคือเจียววิชาร์ปนะ
ความจริงคือไม่ได้ง่ายขึ้นหรอกมันเท่าเดิมแหละแต่ว่าเจ๊กินช็อกโกแลต
อ๋อ
ไม่หัวร้อน
ไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่เครียด
เออแกบอกให้ฉันนี่ไม่มีนกแหละดีใจด้วยนะมีแต่หมูป่ากับกระรอกเอ้ยเป็ดนี่หว่าไม่ใช่กระรอกเป็ด
น้องเปียกนี่นะ
เวท
เปียก
อ้าวลืมกดอี
อ่านป่าร่ำร้อง
ยิงเลยติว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 
น่ารัก damage น่ารัก
ว้าว
ว้าวเอเนจีของฟิต
ฮะ
น้องงอน
ฮะ
มันบิน
What the
ตัวมัน
<laughs>
ไม่หัวร้อน ไม่เครียด ไม่เครียด ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่ต้องท่องอะไรขนาดนั้น
ไม่เครียดไม่หัวร้อน
เหมือนเป็นบทสวดอะไรสักอย่าง
เย็นเย็นสบายสบายใช่ใช่ตันแค่5,000เลยเหรอ
ใช่ วันนี้นะนอกจากมันจะปวดหัวแล้วยังคะแนนน้อยอีกโอ้ยเนี่ยปัญหาตลอด ได้
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck What the
ใครเพิ่งมาก็สวัสดีนะ วันนี้มันนั่งดูเจเจแบบไม่หัวร้อนไม่เครียด
โอ้โอ้ ผมกำลังกินยำอยู่นะในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าน่าจะผ่าน
3 วิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทักเจเจตอนนี้เย้
ว้าวไม่ยากโอเคค่ะเต็มแล้วเราเล่นได้
อะไรคือ อะไรคือ5,000แต้ม
ก็มีแค่นี้
อะไรเนี่ยตีตั้งนาน
ทุกคนเจเจมีไอ้ accessory
ว้าว
เตรียมพร้อม อินาซุมะ เฮ้ยแกอยากได้หมวกบ้างแกถ้าอยากได้หมวกบ้างอ่ะฉันอยากมีหมวกอยากเป็นซามูไร
อุ้ย เอามั่งเอามั่งอยากได้มั่ง
อ่ะ
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
ประดับยศ ว้าว
อะไรวะ อะไรวะ อ่ะลีโอเดาด้วยใช่ไหม
เยี่ยม
เอาหมวกเอาหมวกด้วย
ว้าวทุกคนวันนี้เราจะมาเตรียมพร้อมกับอินาซึมะกับเจ๊ปะทองแสงและกรีโอนะครับผม
ว้าวมีหมวกมีหมวกล่ะ เอ้ยหมวกน่ารัก
มีหมวกตั้งแต่ได้แล้ว มีคนหัวร้อนคือเจเจนะแต่คนเจเจเขาไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ไม่หัวร้อน ไม่เครียด ต้องฆ่าพร้อมกันด้วยเหรอมีแค่ตัวสีน้ำเงินกับตัวฟ้าเปล่าที่ต้องฆ่าพร้อมกัน
เออไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแกมันไม่มีชั้นนี้ตัวนี้ก่อนก็ได้แกชั้นนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าชั้นนี้ไม่มี
อ่า
modify ทุกชีวิต
ปิดตายเหรอ เห็นเมื่อกี้ไหม
มันกำลังเบ่งพลัง
มันกำลังเบ่งกล้ามอะทำไงดี เอ๊ะเดี๋ยวไม่มีอันติเลยนี่นะอ่า
อันติคาซึฮะไง
มีเหรอ
ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะ
มีจริงปะ ไม่เครียดไม่หัวร้อน แค่เห็นว่ามันผ่านก็โอเคแล้วจริงมันจะรู้สึกสิ้นหวังมากเว้ยถ้าหากว่าเราเล่นแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่ผ่าน
เติมตังค์ อืมคือไปม่อนจะรู้จัก
เจ๊ผ่านแล้ว
ว้าวเราต้องพูดไปเรื่อยๆสินะ
ห้ามพูดถึงเดลเลยอะจะดีมาก
<laughs> เราก็ไม่พูดถึงไง
เออ
ยินดีด้วยนะ
โอเคกิจกรรมจบแล้ว
เรียกครับจบแล้วอ้าวแล้วอันสุดท้ายล่ะ
ไม่ทำ
ไม่ท
เก็บหมื่นเดียวพอ คือเอาจริงตอนนี้อะถ้าตอบคะแนนเต็มนะ
อาศัยก็ได้
เดลเหลือเวลามากูเค็งคีแค่3 นาทีทุกคน และโดยที่เราไม่เหลือเฮียอะไรทั้งนั้น มันได้ปะวะ มันไม่ได้ตรงที่เราไม่เหลือเฮียอะไรทั้งนั้นเลย
ำมัน <laughs> ได้มั้ง
ทั้งหมดมันเท่าแกเป๊ะเลยดีวะ เอาหมื่นเดียวนะ
อืม
โอเค
สู้ๆนะ
ป่ะหมื่นเดียวอะทุกคนคิดว่าน่าจะผ่านนะเพราะว่าเราไปเล่นแบบเต็มสูบมาเรียบร้อยแล้ว ก็ น่าจะผ่านแล้วมั้ง เดี๋ยวพลาดละ <laughs> จำเฟสผิด
ไม่เป็นไรหรอกเล่นเรื่อยๆไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่หัวร้อนไม่เครียด ไม่หัวร้อน ไม่เครียดไอ้ โอเคนิดกวนตีน ทุกคน ค่ะ
เอ๊ะคาซึฮะตายกลางอากาศ
โอ้
เอ้า
จะรอดปะวะเนี่ย แล้วอันติก็ไปหมดเลย
เวลาจะมีก็แกค่อยๆเล่นก็ได้
โอเคจบบอ
เออ ใจ
สติพลาด แต่ต้องมีทุกอย่าง เอาไปพี่จอบอ
อย่างมันเร็วมาก
เหรอ
น่าสินะ
เอ้า What the
ตอบยาก
กดผิดไม่อยากเล่นแล้วไม่หัวร้อนไม่เครียด
ไม่เครียดไม่หัวร้อน
ไม่หัวร้อนถูกต้อง
รู้สึกสนุกมาก
สนุกสุดๆไม่หัวร้อนไม่เครียดเดี๋ยวไม่เครียดเดี๋ยวไม่หัวร้อนใจเย็นๆไม่เครียด ไม่เครียดไม่หัวร้อนไม่เครียดไม่หัวร้อน
ไม่ยากไม่เครียด
ไม่ยากไม่หัวร้อนไม่เครียดอีเวนต์นี้ไม่ยากนะไม่หัวร้อนไม่เครียด
อ่ามีเทคนิคมาบอกว่าบางคนตรงนี้เขากินยากันลมกันด้วย
อ๋อแก้ปัญหาด้วยการโดบยา
ในเมื่อ เขาไม่ใช้ยาอะไรแข็งเลยเขากันลมกันเลยตรงเนี้ย นารุโตะนี่ไม่เก่า
กินยากันลมเหรอ ฉันว่าน่าสนใจนะ
คือนา รุโตะเริ่มแรก
อ่ะพี่ว่าน่าสนใจใช้ผีเสื้อเนี่ยนะ
คราฟอันเดียวแล้วใช้ให้ผ่านเลย
คือพยายามใจเย็นอยู่เลยก็ใจเย็นนะก็ไม่ได้เล่นพลาดเท่าไหร่นะ
เล่นดีขึ้นเรื่อยๆเออเล่น
แค่ยังไม่รู้ แนวนะ วันนี้
กำลังเล่นดีขึ้นเรื่อย
เป็นวันเครียด วันเครียดแห่งชาติ นี่กูกดสู้เลย
แกยากันลมยากันลม
อ๋อใช่ใช่ยากันลมยากันลมยากันลม
ๆยา หรือเรียกอย่างว่ายาดมกันเป็นลม
เวทกับนี้อ่านป่าร่ำร้อง
โอ้โหเข้าไป
ไม่ฉันไม่สามารถฉันเอาชีวิตมันไม่ได้ฉันไม่สามารถฉันรอดไม่ได้ฉันไม่รอด ต้องทำยังไงถึงจะรอดนะ
สู้ๆนะครับเจเจ
ก็ไปตีตัวลมดิแกตีตัวน้ำแข็งมันก็ทัดแกไปเรื่อย เห็นไหมแกลมดิแกไม่ตายแล้วเว้ย
ว้าวอุ้ยมันกันเยอะจริงนะ
ใช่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  ลม work กว่า
เฮ้ยยากันลม work ว่ะ
ว้าว อันนี้ใคร มีปัญหาตรงนี้ก็พี่แสแนะนำมานะครับ
แกตีตัวลมก่อนนะแกนะ
ยากันลม
เวทกับนี้อ่านป่าร่ำร้อง
ตัวคุณต้องอาจจะตายได้กันระวังเด้อ
ตีตัวลม ตีตัวลม
มันเล็งไม่ได้นะคือประเด็นเลยนี่ไงอย่างนี้จบแล้วอย่างนี้จบแล้ว ทุกคนครับยากันลมคือคำตอบครับ
ว้าว
ขวดแรกก็ผ่านแล้วกันแล้วครับขวดเดียวก็พอ
เชี่ย ขวดเดียวเลยเหรอ เฮ้ย Amazing
คนเดียวเอาอยู่
เขาบอกไงทุกคน
มันเกินไป
นี่คือจุดหมายเลยไหมที่เราจะเราพูดฟังไว้เพราะว่าอย่า
เฮ้ย
priority damage เยอะเกินไปทุกคน defense บ้าง
อ่านป่าร่ำร้อง
อ่าสู้สู้สู้
ว้าว สุดยอดเลยทุกคน
สู้ end game คือ immunity สินะ
ใช่ครับคืออย่า priority damage เยอะเกินบางครั้งเราต้องการ immunity หรือต้องการ resistance บ้างนะเว้ยเห็นว่าอีกหน่อยถ้าเกิดมีตัววอลเก่งๆโผล่มาอย่างเงี้ยเราต้องการการป้องกันธาตุเว้ย
โอ้ว้าว แกฉันต้องการตัวละครที่เอาไว้กันธาตุทุกอย่างเลย ว้าว
แต่ก็อีกอย่างเห็นทีมเจเจไหมครับทุกคนทีมเจเจเป็นสีธาตุนะ
ว้าว
resistance บวก 10%
เออได้ resistance บวกเพิ่มไปอีก กันทุกธาตุ
ว้าว
เป็นไงแกจ่าลม
ว้าว
ขวดเดียวอยู่เลย
ยากันลมแม่งโคตรเทพ
เห็นไหมว่าบากุเกคิตีแกไม่เข้า
ว้าว ทุกคนไปซื้อยากันลมมาใช้
นะ
นะ ไปคราฟมาใช้ซะของดี
เดี๋ยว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 อยากลองอีกอันหนึ่งว่ะ
พอ เริ่ม
เดี๋ยวว่ายากันลมแม่งคำตอบจริงๆว่ะ
อ่ะอ่ะลองอีกสักที
ยากันลมคือคำตอบ
ยากันลมคือคำตอบ
ลืมลากันยมลากันลาลาลากันลม
ยากันลมยากันลม
ลาลาลา
ลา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 กันลม
ลาลาลม
ทัน
ทัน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 
เออเทโดมันโช
มีอันติจงหลีพอดีว่ะ
โอ้ พอๆกับเอบิทหนึ่งวิเลยเนี่ย
เทนโดบานโช เหลือกี่วิเมื่อกี้
จะชุบแล้วเมื่อกี้เนี่ยตัวแค่ตัว
อ่ากำลัง
น้ำแข็งไอ้ตัวชุบแล้วจะลุกแล้ว
จะยืนขึ้นแล้ว
พลังแห่งยาลม อย่าลืมไปกินยาลมล่ะทุกคนยาลมคือคำตอบ
อ่ะ
ยากันลม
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 คือคำตอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยา damage ลมนะจะไปกิน damage ลมกันหมดเลยไม่ได้นะ
สุดยอดสุดยอด อ่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอเคเดี๋ยว satisfy ละเดี๋ยวพอใจละ
จบไปแล้วกับอีเวนต์วันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเจเจ
พอใจมากละเออ เอา
ยาก
กี้เว้ยคือ
เครียด
ยากเว้ยจริงๆนะ แต่เราว่ามันสนุกมากเลย
ต้องเรียกได้ว่ายากสมใจหรือเปล่านะ
เออ ไม่แก่ชั้นล่างนี้น่ารักชะมัด
ชอบไอ้ปอยผมอ่ะมันดูแบบ
อะ
มันเพิ่มความมุ้งมิ้งขึ้น20%
ประเด็นที่ว่ามันติดผมเลยนะ
จริงๆมันน่ารักก็ถือป้ายหรือเปล่า
อ่ะใช่แกอยากเห็นคามิซาโตะตาตาเกลียฉันไหม
โอ้ ว้าว
ใช่ไหมล่ะ
นานนี้
ฉันกลายเป็นอายากะ
โอ้ย เป็น
แกไปในสภาใช่ไหมเพราะนี่คือพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่
ตาตาตากรีอายายะ
คามิซาโตะ
งบน้อยและดูออก
ตาตาเกลีย
อย่าของจริงมาพูด